สำหรับวันนี้เป็นวันบสูสถอันดาครูทั้งหลายก็ไม่ต้องไปฝึกใครทั้งหมดนะวันนี้ขอให้ทำกันเป็นพิเศษแล้วก็ถ้าท่านที่ยังไม่ได้ก็รับปุกร์ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็อยากขออธิบายเรื่งองการเจริญพระกรรมฐานว่าการที่บรรดามีประชาชนั้หลายมาฝึกกรรมฐานด้านมโนยิธิโอกาสจะแนะนำ กันในระหว่างหลักเกณฑ์น,นการเจริญพระกรรมฐานก็รู้สึกว่าไม่สะดวกว่าเวลาจะมากวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษแ,แนะนำหัวข้อในการเจริญพระกรรมฐานการเจริญพระกรรมฐานจริงๆพระพุทธเจ้ามาในวงให้พวกเราจเจริยแค่รู้สวรรค์รู้นรกรู้เทวดารู้พรหมอย่างเดียวแค่รู้อย่างเดียวนั้นยังไม่พ้นอบายภูมิ ดังนั้นจะจำเป็นต้องหาเครื่องมือเป็นเครื่องต่อสู้กิบกิเลสต่อไปรู้ว่าสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงพรนิพพานมีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงสัตว์ดรจชานมีจริงพิธีการที่เราจะทำจิตให้พ้นจากเป็นสัตว์ในอบภู่มีนรกเป็นต้นหรือว่าทำจิตให้ถึงสวรรค์ถึงพรหมทงนิพพานให้มันทรงตัวจริงๆจะทำยังไง ข้อนี้ก็ขอยกมาหนึ่งคอนจรหลักเจรในการเจริญพระกรรมฐานไม่มีมากแต่ว่าวันนี้จะยกมาโดยย่อเฉพาะจริตหกซึ่งมีความจำเป็นจะต้องรู้ทุกท่านสำหรับจริตนี่แปลว่าจิตท่องเที่ยวไปหรืออารมณ์ที่จิตมันคิดอารมณ์ที่จิตมันชอบคิดชอบคำหนึ่งเรียกว่าจริต แล้จิตมันมีความต้องการมีหกอย่างหนึ่งราคะจริตรักสวยรักงามสองโทสะจริตรรชอบมักโกรธสามโมหะจริตมีอารมณ์ซึมซึมหลงหลงเกาะน้นเกาะนี่นั่นกของกูนี่ของกูสี่วิตกจริตตัดสินใจไม่ตกลงมีประสาทซึมห้าศรัทธาจริตรเชื่อง่ายหกพุทธจริตร มีความฉลาดมากสำหรับเรื่องจหยิบถกนี่ถ้าอยากพูดกันในายละเอียดแล้วก็มันหลายชั่วโมงก็ย่าเขาเขากล่าว,าวพาะโดยโย่อว่านักที่จเจริญพระกรมฐานที่จอ,อาชนะกิเลสจริงๆหรือว่าฌานที่เราทรงได้เนี่ยมันจะมีอารมณ์จำใสจริงๆต้องฉลาดในจริบถกโดยการ ราคะจริตอารมณ์รักแต่ความจริงอาจริตทกราการนี้มันมีกับคนทุกคนแต่ว่าเราต้องดูว่าจริตอันไหนมันมีในกําลังใจถ้าเราหนักกว่าเพื่อนต้องปราบจริตนั้นก่อนอย่างที่องค์สมเด็จพระจรินวรทรงแนะนําพระลูกชายในช่างทองซึ่งท่านเป็นผู้หนักในโทสะจริตพระพุทธเจ้าก็ใหแก้โทสะจริตด้วยกสินคือโลหิตกสิน ต้องดูใจของเราว่าไอ้ความรักสวยรักงามมันก็มีทุกคนความโกรธมันก็มีทุกคนอารมณ์ซึมหรืออมหลงมันมีทุกคนความเชื่อมันมีทุกคนอารมณ์โกรธงคือความฉลาดมันก็มีทุกคนแต่มันแบ่งเวลามีกันทีนี้เราก็ดูว่าใจของเรารามันหนักจุดไหนหนักรักสวยรักงามมากหรือว่าหนักในการฉุนเขียวโกรธง่ายอย่างนี้เป็สุน อันนี้จะว่าทั้อาการที่เราจะปราบจริตทั้งหกอาการรักสวยรักงามที่เรียกกันว่ารา,าชาจริตอันนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้อสุปกรรมฐานสิบอย่างกับกายรตตาตทุสติอีกหนึ่งรวมไปสิบเอ็ดเขาปราบปรามอารมณ์นี่ก็หมายความว่าสําหรับอสุภกรรมฐานทั้งสิบเนี่ยความจริงถ้าปฏิบัติจริงเขาเขาวรวบไปเลยนะ ไม่ต้องเป็นนั่งไล่เบียยวชอบชีสันบรรณจะเดินกบอสุกกองนี้ชอบโคดทรงจะเดินจะเนอสุกกองนี้ไม่จําเป็นรวบเป็นเลยว่าคำว่าอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามกายยึกตามนติคือดูกายร่างกายมันไม่เป็นท่อนมันไม่เป็นแท่งทึบมันเป็นชิ้นเป็นอันเรียกว่ากายของคนก็ดีกายของสัตว์ก็ดีเขาเลยก็มีอาการสามสิบสอง มีผมขนเล็บปันหนังเนื้อตับไตไส้ปลอดอุจจาระปัสดเสวะผลดทจำลายเลือดจำเหลืองหนองเป็นต้นตัวเขาว่ากายคนนี่มันไม่มีการทรงตัวมันแบ่งเป็นชิ้นแบ่งเป็นส่วนแบ่งเป็นตอนจะชื่อว่าเป็นมันจะจับกลุ่มตลอดการตลอดสมัยได้าหาไม่ได้ตามที่พระพุทธเจ้าพิจารณาสั่งสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร อ้าจะพิจารณาร่างกายจริงๆก็ต้องดูธาตุสี่ด้วยเข้ามาประกอบกันกรรมฐา,านทุกอย่างมารวมกันได้ว่ากายนี้แบ่งเป็นขนเป็นผมเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังเนืกก้อตามแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ้าในมหา,า,าสิพฐานนสูตรทีบอกไว้าคุณค่าโค เวลาข้าววัวตัวหนึ่งก็ลอกหนังไปกองไว้จุดหนึ่งลอกเนื้อไปกองไว้จุดหนึ่งเอากระดูกไปกองไว้จุดหนึ่งเอาตับไตไส้ปอดไปกองไว้จุดหนึ่งดูที่ตัวไหนมันสวยบ้างมันมีอะไรสวยบ้างลอกหนังไปแล้วเห็นเนื้อก็ไม่สวยแล้วลอกเนื้ออีกแล้วได้โครงกระดูกก็ไม่สวยแล้วเอาโครงกระดูกไปกองตัวนี้เอาเครื่องในมีไส้มีปอดเป็นต้นไปกองไว้จุดหนึ่ง ให้พิจารณาแบบนี้พิจารณาคนได้พิจารณาสัตว์พิจารณาร่างกายตัวเราอย่ารูปแต่ข้างนอกล้วงเข้าไปถึงข้างในว่าข้างในจริงๆมันเป็นธาตุสี่สิ่งที่เห็นเมื่อสวยนี่คือผิวพัน <c oughs> ผิวพันนี่มันอยู่ที่หนังกับฟ้านิดเดียวแต่ว่ามันหลอกหนังกัพร้าแล,แล้วเป็นแล้วมกันเลิกสวย ลอกเนื้อไปแล้วกแตยถ้าโครงกระดูกก็ไม่เป็นเรื่องถ้าเอาโครงกระดูกออกมีตับไตไส้ปอดอุจาระปัสสวะที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่ก็ต้องมองดูว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ที่ร่างกายของเรานี่มันสกปรกถ้าเห็นว่าสกปรกไม่สะอาดไม่น่ารักไม่น่าปรารถนาอันนี้เป็นสมถะภาวนาะ แต่เราเห็นว่ามันโชกกรโลกด้วยไม่สะอาดด้วยแต่มันก็ไม่มีการส่งตัวมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมีการแปร็กจากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนแก่จากความเป็นคนแก่เป็นคนตายหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้เราก็ไม่พอใจในมันอันนี้เป็นวิปัสนาญาณคือทำเบคราวเดียวให้ได้ทั้งสมถะและวิปัสนา เห็นว่ามันสปกปรกมันน่าเกลียดมันมีการสุดตัวไปเรื่อยๆรืเห็นตัเห็นว่าสกปรกและน่าเกลียดเป็นสมถะเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันมีการเคลื่อนไปการเคลื่อนไปถ้าเรายึดถือจะไม่ให้มันเคลื่อนใจมันก็เป็นทุกข์แต่ในที่สุดมันก็เป็นหน้าตาตายหมดสลายตัวหมดมันก็ไม่ดีร่างกายประเภทนี้ไม่ควรจะมีสำหรับเรา เราก็ไม่ต้องการร่างกายเาขาบุคคลใดเข้ามาปกครองเพราะว่าร่างกายเรามันก็ไม่ดีร่างกายชาวบ้านเขาก็ไม่ดีในเมื่อมันไม่ดีแล้วทาไมเราอยากสร้อยากได้ร่างกายเขาอยากอยากทรงร่างกายเราเมื่อเราอยากได้มาอยากทรงอยู่มันก็ไม่ทรงอยู่ตามความต้องการของเราในที่สุดมันก็พังอันนี้เป็นการตัดราคาจริตพร้อมด้วยวิปัสนาญาณที่ปาทานตัดพร้อมไปเลย หนึ่งนะพอพูดย่อดแล้วก็สองถ้าการแก้อลงค้นโทสะพระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐา,านแปดอย่างให้เลือกเอาตามชอบใจสี่อย่างข้านต้นก็ได้กะพรมมีหารสี่คือเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ช้าดิสยาใครให้พวคคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วย อมเบขาถ้าเอาสิ่งที่มันไม่ชอบใจเกิดมาให้วางเฉยเขาไว้ยังไม่กระตือรือรน้นไอ้โทสะเนี่ยมันคิดประหัตประหารชาวบ้านเขาคิดทำ้ายเขาคิดเขีงฆ่ากันแกล้งเขาให้มีความทุกข์เราต้องใชอารมณ์เมตตาเป็นเครื่องแก่ตื่นขึ้นมาเช้าก็คิดอยู่เสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะเป็นมิรตรกับคนและสัตว์ทั้งโลก คิดไปอย่างนี้ถ้าบริการี่สองเราจะสงสารได้เห็นใครเขามีทุกข์เราต้องการจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขจะเป็นคนเล้สัตส่ก,ก็ตามต้องการจะช่วยถ้ามันยังช่วยไม่ได้แต่ใจก็ยังคิดจะช่วยแทนที่จะซ้ำเติมแล้วบริการี่สามให้ใ,ใครได้ดีเอาความดีเขานั้นมาใครคลวนคอยยินดีส่งเสริมในความดีเขาแล้วคิดว่าเขาทํำยังไงยังดีมีความสุข เรานำมาปฏิบัตินั้นมามามาปฏิบัติบ้บางเราก็มีความสุข <c oughs> ขั้นอุเบกขาเห็นว่าเขาเพี้ยงพรำเราไม่สามารถจะช่วยเหลือได้แล้วก็ไม่ซ้ำเติมอันนี้เป็นบทที่หนึ่งที่เป็นการแก้โทสะถ้าผมูมีหารสีนี่มันต้องคิดเขาเรียกเป็นอารมคิดไม่ใช่อารมณ์ท่องถ้าไม่คิดเราไม่ชอบคิดชอบชอบอารมณ์ทรงตัว คือใช้สมาธิเข้าตัดอารมณ์โทสะก็มีอยู่สําหรับกรมีหาสนสีนี่จะเป็นนั่งเป็นสมาธิเฉยๆหลับตาปีเมตตาอุณนามตุตราวขานีไม่ได้ผลน,นะนี่ต้องไปรมไข่คนพิจารณาเขาตัดสินใจไว้เสมอถ้ใครก็ทำให้โกรธก็อดใจไม่ใหม่อดไม่ไหวก็โตตอบต่อไปถ้ามีความรู้สึกตัวว่าไอ้นี่ผิดไปแล้วนี่ไม่สมควรก็ยับย่างใหม่ แต่ถ้าว่าอารมณ์คิดอย่างนี้มันไปนที่ไม่ถูกใจเราเราชอบอารมณ์นิ่งอารมณ์นิ่งเป็นเครื่องตัดโทสะก็มีอยู่นั่นก็คือกสินสีได้แก่รุตกสินกสินสีแดงปิตกตะก,ะกะสินกสินสีเหลืองนีกรกสินกสินสีเขียวโอทาตกสินกสินสีขาว ให้นำเอากสินอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้จะไปเอาอย่างอื่นมานะก็ต้องเฉพาะกิจเอากสินสี่อย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้แต่วิธีที่ปฏิบัติละเอียดถ้าประสงค์จะรู้ดูในคู่มือปฏิบัติเป็นกรรมฐานวันนี้แค่แนะนาเท่านั้นคือว่าเอากสินอย่างใดอย่างหนึ่งมาเจริญให้เป็นสมาธิจิตพาจิตเข้าถึงฌานสมาบัติก็ตั้งแต่อุปจารสมาธิเป็นต้นไป อารมณ์แห่งความโกรธมันจะลดตัวลงถ้าสมาธิสูงมากก็ลดมากถ้าถึงฌานสมาวัตแต่เข้าถึงฌานสี่มันจะมีความรู้สึกว่าเราไม่รู้จักโกรธแต่ก็เราต้องระวังกําลังของฌานไม่ได้ทำลายความโกรธเป็นการยับยั้งคือกดกกดความโกรธเอาไว้ ถ้าเราใช้อารมณ์สมาธิตัดความโกรธระงับมันได้แล้วก็ใช้วม,มีปัสสายญาณช่วยอย่างพระลูกชายในช่างทองที่สมเด็จพระสัมมาพุเจาพิจานณาว่าไอ้โลกนี้ทั้งโลกมันมีอะไรเที่ยงบางความเก่าความแก่ของบ้านเดือนโรงบ้านเดือนโรงติกรัมต่างๆก็สร้างใหม่ก็แข็งแรงมีความสวยสดงดงาม ไม่ช้าไม่นานมันก็สึกล้อเสื่อมทรามลงมาด้านในที่สุดมันก็ผุมันก็พังคนและสัตว์เกิดขึ้นมาที่แรกตัวเล็กต่อมาก็โตโตต่อไปก็สุดโทมเลก็ตายรวมความว่าวัตถุก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีในโลกนี้มันไม่มีอะไรจะเที่ยงไม่มีการทรงตัวแต่การที่ไม่ทรงตัวถ้าเราไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรามันก็เป็นกิเลสเปลือ่าทาน เพราะการยึดถือแล้วมันไม่ฟังเราเราก็เป็นทุกข์ในที่สุดเราจะก,ก็ยึดมันหรือไม่ยึดมันก็ตามมันก็พังไปตามสภาพเราก็ตัดสินใจขึ้นชี้ว่าภาวะในโลกจะเป็นวัตถุก็ดีจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตกนดีแม้แต่ร่างกายของเราก็ดีเราไม่พึงปรารถนามันต่อไปเพราะมันไม่เที่ยงนี่เราต้องการของเที่ยงต้องการของดี แล้วเราเกิดมาทุกคนเราต้องการมีความสุขมเมื่อร่างกายของเราร่างกายของคนอื่นวัตถุธาตุต่างๆเป็นปัจจัยของความทุกข์เราก็ไม่ต้องการมันอีกมเมื่อทุกข์ไม่พอในสุดมันก็พังเราไม่ต้องการสิ่งพังคนเกิดมาแล้วไม่มีใครต้องการจะตายแต่ร่างกายมันก็จะตายทรัพย์สมบัติที่มีไว้มันก็ต้องสลายตัวไปในที่สุดแต่เราไม่ต้องการมันสลายตัว ดัะนั้นไอส้สภาวะที่มันไม่คงตัวแบบนี้เป็นอันจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์อนัตตามันพังไปในสุดเราก็เลิกเราไม่ต้องการมันอีกขึ้นี้ร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสาหรับเราต่อไปจุดที่เราต้องการจริงๆนั่นก็คือพณิพานเป็นว่าทุกจุดนะถ้าทําแล้วก็ต้องเอาจิตเข้าไปจับไปวิบัสสนาญาณ เราใช้จิตไปสมาธิและเมตตรแล้วพอมีหังสี่อันนี้เป็นสมถะถ้าเราพิจารณาแบบนี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาเป็นวิบัติวิปัสนาญาณการไม่เกาะร่างกายเราโดยเฉพาะและบันเหตุเป็นปัจจัยให้ไม่เกาะร่างกายคนอื่นถ้าก็ไม่เกาะวัตถุธาตุอันนี้เป็นสกายทิฏฐิที่ในวิปัสนาญาณตัวตั้กิเลสจริงถ้าตัดได้จริงก็เป็นอรหันต์จริง ต่อมาก็สําหรับโมหะจริตกับวิตกจริตท่นานใช้คู่กันไอโมหะจริตเนี่ยท่านบอกว่ามันหลงในวัตถุหลงในบุคคลหลงในสัตว์คิดวันไหนก็เป็นขุก,กูนี่ก็เป็นขุกูเก็บหอมรอมนิ่กี่เหนียวตอนนี้ขี้เหนียวไม่รู้จักจับใจใจเสียสอยก็จะเสียจ,จะหายไม่ได้คิดว่าไอสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขามีไวส้สมบัติที่มีไว้ทุกคนตายแล้วไม่มีใครแบกเอาไปได้ แม้แต่ร่างกายของเราที่รักงที่สุดก็ไม่มีใครทรงตัวอยู่ได้ณที่สุดตายเขาไปฝังี่บ้างเขาทิ้งน้ําบ้างปล่อยนกไห้กากินบ้างเขาไปเผาบ้างรักโงงแหนเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นอาการเขาโมหจริตก,ก็ดีวิตตกจรกกิีมันมีจิตฟุ้งซ่านนี่อารมณ์ไม่ทรงตัว ดางนั้นพระพุทธเจ,าจากก้าจึงบอกว่าถ้าจิตของเราตกอยู่ในโมหะเจริก็วิตกจริตคือมันฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวตัดสินใจได้ไม่แน่นอนทรงเด็จพระิน,นวรทรงแนะนำให้ใช้อนาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียวเวลาที่ใจมันฟุ้งซ่านไม่ต้องไปภาวนามันถ้าคืนภาวนามจะะเ,เปิดเปิงใหญ่ ให้จับอนาปานุสติคือกำหนดรู้เราไม่ใจเขาออกอย่างเดียวให้จิตสรงตัวถ้าเพื่อทใใต้กำหนดรู้เราไม่ใจเขาออกจิตสบายพอเริ่มเป็นสมาธิจิตสบายก็คลายอารมณ์จกภาวนานิดหนึ่งอย่าทิ้งสมาธิเเลยให้มันตั้งอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิก็พิจารณาว่าไอ้ร่างกายที่เราส่งตัวอยู่เวลานี้มันแน่นอนหรือเปล่า ลมหายใจที่เราสูดเข้าสุดออกี่่มันไปก็เป็นอนิจจังมันก็เป็นอนัตตาเหมือนกันมันมีความไม่เที่ยงกับลมหายใจที่ดึงเข้ามาภายในเราดึงเข้าไว้ข้างในให้มันให้เลี้ยงตัวที่มันไม่เที่ยงเพราะอะไรมันเข้าไปแล้วมันก็ออกมาซะอีกหายใจเข้าแล้วก็ต้องปล่อยออกให้มันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันเข้าแล้วก็ต้องไม่ออกมันเลี้ยงร่างกายของเรา ในเมื่อสภาวะของลมที่มันไม่เที่ยงนะั้นมันเป็นยังไงร,ร่างกายของเรานี่มันจะอยู่ได้เพราะการปูนฟื้นจากลมจากอาหารสําหรับลมหายใจที่เรียกผัดสาหารอาหารม่นมีหลายอย่างเช่นการ์บลิงเวาลาอาหารอาหารคือของกินที่เรียกว่าคําข้าวผัดสาหารได้ก็ล่ลมหายใจเขาออก อาหารสองอย่างนี้มีความสําคัญกับร่างกายท่นจัดเป็นสี่ถ้าไม่จําเป็นต้องพูดถึงนี่อาหารสองอย่างนี้มีความสําคัญกับร่างกายถ้าขาดสักอย่างใดอย่างหนึ่งชีวิตมันก็สรงไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะมีอาหารทั้งสองอย่างคืออาหารสำหรับการกินที่เรียกว่าคําข้าวขนมขนมก็เหมือนกันหรือว่าลมหายใจเขาออกมีอยู่เสมอแต่ร่างกายนี้มันก็ไม่ทรงตัว มันเสื่อมมันโทมมันแก่ลงไปทุกวันบำรุงบำนเลยยังไงก็ตามทีมันก็ป่วยไข้มันสมบายมันเป็นทุกข์ในที่สุดมันก็ตายแล้วเราจะนั่งหลงร่างกายอย่างนี้ต่อไปหรือิดยกี่ชาติมันก็มีสภาพแบบนี้ไม่มีอะไรจะดีขึ้นฉะนั้นเราก็ตัดสินใจตามที่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าทรงแนะนําไว้ในมหาอภิปทานสนสร ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกายภายในรือกายของเราเองแล้วก็จงอย่าสนใจกายภายนอกคือกายเขา,าคนอื่นแล้วก็จงอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดถ้าใจเราไม่สนใจในกายเองไม่เมากายไม่เมากายเราไม่เมากายคนอื่นไม่เมาวัตถุมันก็เป็นพาาระอรหันต์ความจริงการเป็นพาาระอรหันต์นี่มันไม่ยากถ้าเราต้องการ เีต่อมานี้ฏิวัตการกำหนดรู้เราไม่ใจเขาออกเป็นสมถะภาวนาการพิจารณาร่างกายเรามีกล่าวมาเป็นวิปัสนาภาวนาคือทําจุดได้จุดหนึ่งก็ตามเอาเป็นวิปัสนาญาณให้หมดไม่จําเป็นจะทำสมถะที่นี่ไปทีวิปัสนาญาณที่โนดมันไม่จําเป็นสมถะทุกองไปวิปัสนาญาณได้ทันทีเีต่อมาถ้าจิตมันตกอยู่ในลักษณะโศสัทธาจริตมีความเชื่อ ไอ้เรมความเชื่อเกิดขึ้นใครพูดอะไรก็อยากจะเชื่อแต่ความจริงผู้สัทาาจริตจะว่ากันไปจริง,รงๆแล้วก็เป็นคนได้เปรียบคนถ้ามีความเชื่อประกอบไปด้วยปัญญาความเชื่อมันมีสองอย่างเชื่อน้อมใจเชื่อเฉยๆพระพุทธเจ้าทรงเรียกวอาอธิมโมกขสาัานน้อมใจเชื่อโดยไร้การพิจารณาเชื่อแบบนี้ไม่ดีพังง่าย แต่ต้องใช้ความเชื่อที่สัมพยุทธ์ไปด้วยปัญญาก่อนจะเชื่อและเชื่อแล้วเขารับฟังแล้วก็ควรจะเชื่อแต่ว่าใช้ปัญญาใร่ควรก่อนว่าควรหรือไม่ควรตอนนี้เมื่อจิตตกใน,าานาลักษณะกองศร,ร,รัทธาจิตอารมณ์ชอบเชื่อพระเจ้าประสง์แนะนําให้ใช้กรมกรมฐานหกอย่างกรรมฐานหกอย่างคือหนึ่งพุทธ,ธานุสติ สองธรรมานุสติสามสังขานุสติสี่ศีลานุสติห้าจาคานุสติหกเทวตา,ตชชานุสติให้ใชานุสติหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาไข่ฝนพุทธานุสตินึกถึงความดีของพุทธเจ้าธรรมานุสตินกึกถึง,งความดีของพระธรรมสังขานุสตินึกถึงความดีของพระอริยสง์ศีลานุสตินึกถึงความดีของศีล ยาคานุสตินึ่องทังความดีของทางการบริจาคเทวตานุสตินึกถึงคุณธรรมที่ทำบุคคลเป็นเทวดาได้ใจหิริลโลตป,ปะให้คนเทวดาว่าท่านมีความสุขดีการที่จะเป็นเทวดาได้เพราะหนึ่งมีหิริความอายความชั่วโอตป,ปะเกรงกกักความชั่วให้ใครคนอยู่ในเขตนี้จิตจะเฟื่องฟูจิตจะมีความสุข ถ้าจิตมีความสุขแล้วถ้าเราไมกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็ดีเมื่อจิตมีความสุขมีอารมณ์สบายเราคิดว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเมื่อเป็นมนุษย์ท่านก็เป็นอัจฉริยะมนุษย์มนุษย์ผู้ประเสริฐอัศจรรย์ที่สุดเป็นผู้ประเสริฐกว่าทวารดาวฤกษ์ทั้งหมดและมนุษย์ทั้งหมดแต่ว่าร่างกายขององค์สมเด็จพระบรมสุคตแม้จะเป็นพระพุทธเจ้าก็แก่เป็น ร่างกายคพระองค์ก็ป่วยเป็นที่พระพุทธเจ้าตองฉันอาหารก็หิวเป็นถ้าพระพุทธเจ้าไม่ป่วยก็ไม่ต้องหมอมีมีหมอชีวกโกมารพัฒเป็นคนราาักษาพระพเจ้าป่วยเสมอแล้วต่อมาพระพเจ้าก็แก่เป็นในที่สุดพระพทธเจ้าตอนนิพพานพระช่าบ้านเราก็เรียกวตายแล้วก็ว,กวันนั่งมองดูว่าขันห้าพระองค์สมเดระจอมไตรบริมศาสดาญา เป็นผู้เผยเ,เกว่าเทวดากรบมนุษย์แล้วผมทั้งหมดแต่ว่าร่างกายพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ต้องสลายตัวกันในที่สุดมีโรคภัยไข้เจ็บเยียียนมันก็เป็นทุกมีความแก่เข้ามาถึงตัวก็เป็นทุกและมีความตายเข้ามาถึงก็ต้องคนจ็ดพัน,นหา้าคือร่างกายไปแล้วก็ไอ้ร่างกายจังเราจังไรของเรานี่มันจะมีประโยชน์อะไร ที่เราจะนั่งมัวมาว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราร่างกายของเราเป็นร่างกายที่เลวกว่าของพระพุทธเจ้าเพราะอะไรพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์แล้วต่อมาเมื่อบชก็เป็นพระพุทธเจ้าเราไม่ใช่ลูกกษัตริย์ในเวลาบวชแล้วเราก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าในเมื่อพระธเจ้าดีกว่าเรายังพังเราทำไมจะไม่พังร่างกาย แต่พระเจ้าก,ก็ทรงสอนว่าจงอย่าติดในร่างกายร่างกายของพระองค์ไม่จะดีเพียงใดก็ตามพระองค์ก็ไม่ติดในร่างกายจิตใจมุ่งอย่างเดียวคือนิพพานคือไม่ติดในร่างกายของตัวเองไม่ติดร่างกายของคนอื่นแล้วก็ไม่ติดวัตถุธาตุทั้งหมดเพื่อเห็นว่าพระองค์ไม่มีความอะไรในร่างกายของพระองค์แทนที่จะโนุถนอนอยู่ในพระราชวังในฐานะเป็นพระเจ้าดินพระองค์ก็เปลา่า พระองค์ก็มีพญายาสาวคือพระนางพิมพามีลูกใหม่ๆในวันนั้นได้กกบพระราหุลแทนที่พระองค์จะติดอยู่ในร่างกายของพระนางพิมพาก็ดีติดในร่างกายพระราหุลก็ดีไม่มีในพระองค์พระองค์ไม่ติดในร่างกายของพระองค์เองด้วยไม่ติดในร่างกายของพญายาดาบุตรด้วยและก็ไม่ติดในทรัพย์ถิงนเกียรติยศที่พร้อมเป็นกษัตริย์ด้วย วาความพระองค์ไม่ติดทั้งสามรายการจริงเปรพระอรหันองแรกในโลกได้เราก็ทงคนปฏิบัติตามนั้นกำลังใจของเราคิดว่าเราจะไม่ติดในอะไรทั้งหมดร่างกายของเราคนดีร่างกายเขาบุคคลเองก็ดีวัตถุ่ท้ายก็ดีถ้ามันหลงร่างกายเราก็นึกเงสุปกรรมฐานเงากายยาิคตานุสติตัวแรกเท่านี้เราก็เป็นอรหันต่อมาสําหรับพุทธาจริตอารมณ์ฉลาดจะเกิดขึ้นอารมณ์นม้มีความสําคัญ ทีว่ามีความสำคัญในฉลาดตรงนี้ถ้าฉลาดผิดแล้วก็โน,น่นแบบระเทวทัตถุถ้าฉลาดถูกก็ไปไง่ายถ้า,ารมมันปลอดโปร่งเกิดขึ้นมาในใจใจสบายมีความฉลาดมีเหตุมีผลดีใครพูดอะไรก็เข้าใจง่ายมันมีสําหรับกับคนทุกคนในบางเวลาถ้า,ารม์อย่างนี้เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐานสี่อย่างขึ้นหนึ่งมรณานุสติกกรรมฐาน สองจตุธาประธานสี่สามอรหาเรปริกภคสัญญาสี่อุปสมารุปสติกร,รมานเพราว่าในสี่อย่างในใจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามชอบใจมรณานุสตินึกถึงร่างกายของเรามันจะต้องตายแน่มันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ยังไงไงมันก็ต้องตาย แต่วา่าตายเวลาเท่าไรอายุเท่าไรอาการแบบตายนั่นเราไม่ทราบแต่มั่นใจว่าร่างกายนี้ตายแน่เมื่อเห็นว่าร่างกายเราจะาตายนี่เป็นสมถะเวนานถ้าขอพูดต่อไปเห็นว่าร่างกายนี้มันจะตายก็ไม่ติดในร่างกายใช่เลยไม่ต้องการกายมีการมีร่างกายต่อไปเท่านี้ก็พอ ในิธการ 2, น,านี้สองท่านจะนามในจตุท่าประธานสี่คือร่างกายนี้เป็นธาตุสี่ตามนิกรามาแล้วมันต้น <c oughs> เลือดและแร่างกายเป็นเนื้อก็ดีหนังก็ดีกระดูกดีจัดเป็นธาตุดินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำลายปัสสาวะอย่างนี้เป็นต้นจัดเป็นธาตุน้ำลมพัดในร่างกายลมหายใจเขาออกจัดเป็นธาตุลมความอบอุ่นในร่างกายจัดเป็นธาตุไฟ <c oughs> ไอ้เจ้าสี่า่าเต็มธาาวัญญาณสามัคีอยู่เพียงใดมันก็ร่างกายก็ปกติถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งมันพ่องลงไปร่างกายก็ป่วยไข้มันสบายมีการสุกโสมรวงความท่าสี่นี่ไม่มีการทรงตัวมันเสื่อมไปทุวันในที่สุดก็ตายพอพูดง่ายๆเวลามันใกล้เต็มทีดวคว่าเราก็ไม่เมาในร่างกายคือแบ่งเป็นท่าสี่ให้มันชัดเมื่ไรที่สุดถึงมันก็ต้องตายมันก็ต้องพัง เราก็ไม่พอใจในมันล้วต,ต่อไปสำหรับอาหาเรบตริคุสัญญานี่พระมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะข้อนี้ถ้าไม่รู้แล้วก็ลงนรกบอกไม่ถูกพระเจา้าทรงตรัสว่าถ้าพิจารณาชันอาหารไม่พิจารณาไปหาเรบตริคุสัญญาก่อนลงนรกแน่นอนของเขาตะเคียนได้ดีก็ลงนรกก่อนแจะฉันเข้าไปต้องพิจารณาอาหารทุกส่วนที่มันเกิดขึ้นมาจากความสุขรกรบก บรรดาปุ๋ยแต่บรรดาพืชต,ต่างๆมีข้าวก็ดีผักก็ดีมันไอปุ๋ยที่มันเกิดขึ้นทําเกิดขึ้นมาสกปรกแล้วมันก็มีฝุ่นละอองสัตว์ทุกประเภทมีการสกปรกเรากินเข้าไปแล้วกินของสกปรกก็ไปร่างกายเราก็สกปรกคนอื่นเขากินเขาก็สกปรกแล้วเมื่อร่างกายมาสกปรกท,ทําไมเราจึงต้องการร่างกายต่อไปอีก นเมื่อร่างกายมาสุขบรกแล้วมันก็มีการไม่เที่ยงเป็นทุกข์แงนัตตาผมขอรรคเวลาเลยสองนาทีแล้วต่อไปจิตที่จับตัวสุดท้ายก็คืออุปสมานุปติกรรมฐานเห็นว่าร่างกายมันจะต้องเกิดมันมีแก่แล้วมันก็มีตายสองร่างกายมีธาตุสีไม่มีการทรงตัวมันพัง และก็สามอาหาเิบุพุสัญญาเรากินของสกรปรกเข้าไปร่างกายก็สกรปรกแล้วมันก็แก่มันก็พังเราต้องการหลบจากการความเกิดที่มาคบกับความทุกข์ความแก่เพราะความพังนั่นก็คือพระนิพพานอุปสมานุปตินิองสมเด็จพระจิตตมานโทนแนะนําให้ตั้งจิตไว้เพื่อพระนิพพานอย่างเดียวคิดว่าเราทําความดีทุกอย่างในชาตินี้เราทําเพื่อพระนิพพาน เราไม่ต้องการผลตอบแทนในชาติสีวันใครจะชมใครจะดินท้าก็ช่างพามันเราต้องการไม่พันอย่างเดียวเพียงเท่านี้ตามที่องค์สมเด็จพระจีนสีทรงแนะนำนักปฏิบัติพระกรรมฐานทุกคนจะต้องมีความเข้าใจในจริโตที่ตอนนี้มาย่อเต็มทีนะต้องการรู้ละเอียดก็ไปดูในมาในคู่วมือปฏิบัติพระกรรมฐานหรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็ไปดูในยิสุทธมักเลยก็ได้ แตอนน่อไปของรรรดาทุกท่านตั้งกายให้ตรงจำบงจิตให้มันกำหนดรู้เราไม่ใจก็ออกแค่คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาสัยกว่าจะมีสิญญาบอกหมดเวลา